สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดมอบรางวัลทองคำแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มาฉีดวัคซีนโควิด -19 วันที่ 4-5 กันยายน 2564 ที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้รณรงค์ให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปผู้ป่วย 8 กลุ่มโรคเรื้อรังโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเบาหวานและผู้มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องและสตรีมีครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไป Walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเมื่อวันที่ 4-5 กันยายน 2564 โดยมีสิทธิ์ลุ้นแหวนทองคำตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและได้จับสลากมอบโชคแหวนทองคำแก่ผู้โชคดีจำนวน 2 รางวัล โดยวันนี้เวลา 9:30 นาทีนายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้มอบแหวนทองคำให้แก่คุณพันวษาสุรชัยและคุณพดุงเกียรติกุตันผู้โชคดีได้รับรางวัลจากการ Walk in มาฉีดวัคซีนโควิด -19 เรียบร้อยแล้วด้านนายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดกล่าวว่าตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นย้ำให้กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปกลุ่ม 8 โรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปควรเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อลดอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 โดยฉีดเข็มแรกเป็นซิโนแวคเข็ม 2 เป็นแอสตราเซเนกาซึ่งมีผลการวิจัยรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ได้สูงสามารถเร่งสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วภายใน 6 สัปดาห์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดโทร 043-518-200 ต่อ 7174 และ 7175
โอเคครับ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ เริ่มยัง
เอายัง
เอายัง
โอเคครับ
เรียบร้อยจับทองนะคะเอาได้แล้ว นางสาวพันวษาสุรชัย
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0615
รับไหมคะ
รับแล้ว
สวัสดีค่ะ จากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะขอทราบชื่อค่ะ ค่ะคุณพันวสารมาฉีดวัคซีนวันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เราจับรางวัลนะคะ แหวนทองคำแท้ครึ่งสลึงนะคะ คุณพันวสารเป็นผู้โชคดีเนาะมาลำบากใช่ไหมคะ อยากให้มาถ้ามาเองได้ก็ดีค่ะ
ไปเองได้ไหมคะ
ให้รถไปรับไหมล่ะคะ ถ้ามาลำบาก ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
รับเองไปเนาะ ใช่
ยืนยันตัวตน ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลุ่มพิทักษ์ท้องถิ่นเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำทีมอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนโรงพยาบาลเดินเคาะประตูบ้านเชิญชวนผู้สูงอายุและกลุ่ม 8 โรคเรื้อรังไปฉีดวัคซีนพร้อมมอบแมสแทนความห่วงใย วันนี้ที่เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเขต 3 อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนายบรรจงโคสิตเจรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดกลุ่มพิทักษ์ท้องถิ่นมอบหมายให้นายพิเชษฐ์สุเพศสมาชิกสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเขต 3 นำทีมอสม.ชุมชนโรงพยาบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเดินเคาะประตูบ้านเชิญชวนผู้สูงอายุและกลุ่ม 8 โรคเรื้อรังไปฉีดวัคซีนพร้อมมอบแมสแทนความห่วงใยการลงพื้นที่เคาะประตูบ้านเชิญชวนผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่ม 8 โรคเรื้อรังได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเบาหวานผู้มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องโรคความบกพร่องทางสมองและกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไปเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อลดอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 โดยฉีดเข็มแรกเป็นซิโนแวคและเข็ม 2 เป็นแอสตราเซเนกาซึ่งมีผลการวิจัยรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 ได้สูงสามารถเร่งสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วภายใน 6 สัปดาห์ซึ่งบางสูตรต้องรอถึง 2 หรือ 3 เดือน โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ที่หน้าห้องตรวจผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลร้อยเอ็ดศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสวนพยอมศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลโรงพยาบาลจุรีเวชส่วนอำเภอเมืองร้อยเอ็ดติดต่อที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดโทร 043 518 200 ต่อ 7174 7175 ตลอด 24 ชั่วโมง
มอบแมสแทนความห่วงใยครับ
เจริญเจริญ
ขอบคุณครับ
เจริญเจริญทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
เจริญรุ่งเรือง ต้องฉีด
ฉีดแล้วฉีดยังคะ
สองเข็มแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
ซีโนแวคกับแอสตรา
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม เป็นตารางครับพร้อมในเป็นตารางครับ ก็ถ่ายนะครับ ติดคนที่เข้าไป ไม่คือไปเถียงเขามือนี่ฉีดได้มือนี่
เขาไว้นานมาก
โอ้ ของแม่บ่ลงทะเบียนของชิโนฟาร์มบ่ อ๋อ วันที่15 16แต่หมายถึงว่าลงไว้ อ๋อโอเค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 
อันฉีดวัคซีนไปเนาะฉีดค่ะ สองเข็มไปหนึ่งเข็ม
ของเขา
ลูกบางคนลูกอยู่ข้างในยังไม่ฉีด
เขามีผู้สูงอายุป่ะคะ
ไม่มีมีแต่นี่สูงอายุกว่าเพื่อน58
แล้วค่ะได้สองเข็มแล้วค่ะ
ของเขาผู้สูงอายุมีบ่
มีค่ะแต่ วันที่10กว่านี่สิไปฉีดอีกเข็มที่สอง
ไปฉีดที่
มีผู้สูงอายุเพราะ
ป้าฉีดแล้วเป็นรอบแล้วค่ะ
แต่ว่าเมื่อในบ้านนี่ฉีดมาแล้ว
ฉีดมาแล้วเดี๋ยวจะพอเล็กน้อยค่ะ
อ๋อจ้ะ
หรือยังคะ ฉีดที่เข็มแล้ว สองค่ะ
มีเหลือไหมบ่
นี่คนไหนว่าท่านฉีด เหลือแม่แล้วก็ไปฉีด
เหลือใครนะคะที่บ้าน
อายุจักปี
คุณแม่อายุเท่าไหร่
70แล้วค่ะ
ต้องฉีดวัคซีนแล้วมันมีภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ย แต่คุณแม่ก็ยังขอเวลาอีกนิดนึง เราสะดวกให้ แพทย์พยาบาลมาฉีดที่นี่ไหม
ลูกมาฉีด ยังค่ะเราสอบถามไปติดต่อ
ครับ
ร้อยเอ็ดสลดคุณยายอายุ 85 ปี หายไปตั้งแต่เช้ามืด พบอีกทีเป็นศพจมน้ำในบ่อปลาที่ทุ่งนา เมื่อช่วงเย็นวานนี้เวลา 17 นาฬิกา พันตำรวจโทบุญศรีเดชชัย พนักงานสอบสวน เวรสถานีตำรวจภูธรโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด รับแจ้งเหตุพบศพลอยน้ำในบ่อปลาที่ทุ่งนา ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้านปะเค หมู่ที่ 10 ตำบลโพทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด จึงประสานแพทย์เวร โรงพยาบาลโพนทอง และกู้ภัยอโศกจุดโพนทองออกตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ่อปลาในทุ่งนาขนาดกว้าง 15 เมตร ยาว 20 เมตร ลึกประมาณ 3 เมตร ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 700 เมตร พบชาวบ้าน 30 กว่าคน มายืนมุงดูกู้ภัยนำร่างไร้วิญญาณของคุณยายจากบ่อปลามาไว้ที่ขอบบ่อ ทราบชื่อต่อมาว่าคุณยายไหมคำพิราบอายุ 85 ปี อยู่บ้านเลขที่ 100 หมู่ที่ 10 บ้านปะเค ตำบลโพทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิตเล่าว่า คุณยายผู้เสียชีวิตหายออกจากบ้านตั้งแต่ 6 โมงเช้า คาดว่าน่าจะออกมาเยี่ยมหลาน สามีภรรยาที่กักตัวโควิด -19 ที่กระต๊อบทุ่งนา ช่วงนี้ฝนตกชุก สันนิษฐานว่าน่าจะเดินลื่นขอบบ่อ ตกลงไปในบ่อเสียชีวิต เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพนทอง และแพทย์เวรโรงพยาบาลโพนทอง ได้ทำการชันสูตรพลิกศพ ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย และญาติไม่ติดใจ จึงมอบศพให้บำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น 58 ราย ยอดผู้ติดเชื้อสะสม 11,082 ราย การโรคโควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 รักษาหายเพิ่ม 145 ราย กำลังรักษาอยู่ 1,088 ราย เสียชีวิตสะสม 96 ราย พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 เพิ่มขึ้น 58 ราย ยอดติดเชื้อสะสมรวม 11,082 ราย ซึ่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด 51 ราย และเป็นผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 7 ราย สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด -19 ในครอบครัว ชุมชน 6 ราย และคัดกรองก่อนผ่าตัด 1 ราย ใน 12 อำเภอ ยอดผู้ติดเชื้อในเรือนจำไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ผู้ติดเชื้อสะสม 1,097 ราย รักษาหายสะสม 1,088 ราย เสียชีวิตสะสม 5 รายดังนี้ อำเภอสุวรรณภูมิ 19 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 18 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 1 ราย สัมผัสใกล้ชิดอยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยโควิด -19 อำเภอพนมไพร 7 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 7 ราย อำเภอศรีสมเด็จ 7 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด 7 ราย มีผลตรวจพบเชื้อ 4 ราย ติดต่อขอมารักษา มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 3 ราย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด 5 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 3 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 2 ราย สัมผัสใกล้ชิดอยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยโควิด -19 อำเภอหนองฮี 5 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 3 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 2 ราย สัมผัสใกล้ชิดอยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยโควิด -19 อำเภอโพนทราย 4 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 4 ราย อำเภอจังหาร 4 ราย เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 4 ราย อำเภอธวัชบุรี 2 ราย เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 1 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 1 ราย สัมผัสใกล้ชิดอยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยโควิด -19 อำเภอโพชัย 2 ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 2 ราย อำเภอโพนทอง 1 ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลตรวจพบเชื้อ 1 ราย อำเภอทุ่งเขาหลวง 1 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ คัดกรองก่อนผ่าตัด 1 ราย อำเภอหนองพอก 1 ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มีผลตรวจพบเชื้อติดต่อขอมารักษา 1 ราย จังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 608 ประกอบด้วยผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้ป่วย 7 โรคเรื้อรัง คือโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไป มารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน หรือหน่วยฉีดวัคซีนของแต่ละพื้นที่เพื่อลดความรุนแรงของโรค และลดการเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าการฉีดวัคซีนไข้ซึ่งเป็นการฉีดวัคซีนสูตรหลักของประเทศไทยณขณะนี้ ซึ่งผลการศึกษาของไทยที่ผ่านมา กรณีการฉีดวัคซีนไข้เข็มที่ 1 เป็นซิโนแวคและเข็มที่ 2 เป็นแอสตราเซเนกาพบว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันสูงขึ้น โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้า อีกทั้งการฉีดวัคซีนไข้ยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันสูง และเร็วกว่าฉีดซิโนแวค 2 เข็ม หรือแอสตราเซเนกา 2 เข็มถึง 3 เท่า และใช้เวลาฉีดครบทั้ง 2 เข็มเพียง 3 สัปดาห์ทำให้การฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรได้เร็วขึ้น ดังนั้นวัคซีนซิโนแวคจึงมีประสิทธิภาพ และเมื่อนำมาฉีดร่วมกับวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นสูตรไข้ก็พบว่ามีประสิทธิภาพและความปลอดภัยเช่นกัน และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ